สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี อ่าบิ๊กเด็กแพร่หนึ่งหกแปดทุกท่านนะครับผม วันนี้ วันนี้หยุดงานนะครับผม หยุดงานหนึ่งวันนะครับ ก็เลยจะไปทำธุระนะครับทำธุระหนึ่งอย่างนะครับผม ต่างต่างจังหวัดนะฮะ ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่ไกลนะครับผม ไป อ่าไปเปลี่ยนอันนี้ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ายโทรศัพท์นะครับ ค่ายซิมนะครับผม นะแต่ไม่บอกว่าเป็นค่ายอะไรนะ เพราะว่าใช้ใช้อยู่ค่ายนึงครับ แล้วก็เน็ตราคาค่อนข้าง ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลย ก็เลยไปเปลี่ยนนะครับ ไปเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับผม เพราะว่า อ่าอีกค่ายหนึ่งนี่ราคาอาจจะถูกกว่า แล้วก็ความไวของของเน็ตอาจจะแรงกว่านะครับผม ก็เลยจะไปเปลี่ยนเป็นอีก อีกค่ายหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นเบอร์เดิมนะครับผม คือย้าย ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็ตอนนี้เตรียมตัวครับ เตรียมตัวจะออกเลยแล้ว ก็ไป ไปห้างนะครับผม ไปห้าง ห้างสรรพสินค้านะ เพราะว่าตรงที่ผมอยู่นี่ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีค่ายโทรศัพท์ซิมนี้นะครับ ก็เลยต้องต้องย้ายไปนะครับ ต้อง อ่าต้องข้ามจังหวัดไปนะครับ แต่ว่าไม่ไกลนะครับ อยู่อยู่ติดติดกันนะ จังหวัดติดติดกันนะครับ จากนครสวรรค์ไปชัยนาทนะครับผม ไม่ไกลนะ เพราะว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ย <coughs> ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีตรงต่างอำเภอนะครับผม อำเภอ ผมอยู่ตาคีนะ ก็ไม่มีของซิมนี้นะ ไม่มีของ ของค่ายนี้นะ ก็เลยต้องต้องย้ายต้อง ต้องข้ามจังหวัดไปทางนู้นนะ ไปที่ชัยนาทนะครับผม ก็น่าจะเปิด ห้างสรรพสินค้าน่าจะเปิดประมาณ เก้าโมงครึ่งนะ เก้าโมงครึ่งสิบโมงนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณแปดโมงนะ <coughs> แปดโมงครึ่งนะ ยังไม่ถึงเก้าโมงนะ ก็ต้องรอสักแป๊บนะครับผม ขับรถไปก็อาจจะหาอะไรกลางแวะกินกลางทางนะครับผม นะเป็นร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูนะ หยุดงานหนึ่งวันนะครับผม ก็ถือโอกาสไปนะ ถือโอกาสทำคลิปด้วยนะ นี้เพราะผมเพาะต้นไม้ไว้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ขึ้นสูงนะ ต้นค่อนข้างขึ้นสูงแล้วนะเป็น เป็นต้นนะ อันนี้เป็นต้น ขนุนนะ ต้นขนุนแล้วก็ ต้นขนุนแล้วต้นมะขามนะครับ มีหลายหลายอย่างนะครับรวมกันนะปลูกติดกันนะเป็น เพาะนะครับเพาะเป็นเมล็ดขึ้นมานะครับผม ก็ว่าจะ ใส่ จะเปลี่ยนเป็นกระถางนะครับเปลี่ยนเป็นถุงดำนะครับแล้วก็ซื้อดิน นะครับเอาดินมาใส่นะครับ ใส่เพิ่มนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น ใส่เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับตัดเจาะรูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับผม ก็เลย อันนี้ก็เลยจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นถุงดำนะครับผมเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอว่างๆนะครับจะทำในนะ เพาะต้นไม้ขึ้นมานะเป็นเมล็ดนะเพาะขึ้นมาต้นสูงขนาดนี้แล้ว สูง เก็บประมาณเอวนะครับสูงเท่าเอวนะ ประมาณเมตรสองเมตรนะครับ บางต้นก็เก็บเก็บสองเมตรนะครับผม ต้นมะขามนะแล้วก็น้อยนานะ มะม่วงนะครับผม เยอะนะครับปลูกปลูกเอ่อเพาะติดกันนะครับผม เพียต้นไหนไม่ออกนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะรอดหมดแล้ว อันนี้ ดูแล้วคือ ติดหมดแล้วครับประมาณสิบเก้าต้นเออประมาณสิบเก้า สิบเก้าไอ้นี่นะ ขวดน้ำนะครับมีสิบเก้าอันนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเก้าอันนะครับแต่ว่าต้นไม้นี่มีเยอะนะ ขวดหนึ่งนี่ก็มีต้นไม้อยู่ ผมว่าอย่างต้นนี้อย่างอย่างแถวนี้ก็มีอยู่ ไม่ต่ำกว่าห้าต้นนะครับ เยอะนะครับปลูกติดติดกันไว้นะเผื่อสำรองไว้นะ ก็ติดหมดแล้วนะ เอาสารที่รุ่นนี้นี่สามารถเอาไปปลูกปลูกที่ลงดินได้แล้วนะ ต้นใหญ่นะครับผม เตรียมเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ต้องไปกดตังค์นะเพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานลืมกดเงินนะครับผม ลืมกดเงินนะครับก็ต้องไป เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จแล้วไปกดเงินครับแล้วก็ไปนะ น่าจะใช้เวลา ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับไปถึง นะแต่ว่าก็ ยังไม่ได้รีบนะเพราะว่า ห้างสรรพสินค้านี้ยัง ยังไม่เปิดนะครับ น่าจะเปิดสายอยู่ครับนะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับผมที่ตรง ห้างสรรพสินค้านั่นเลยนะครับ เนี่ยขับรถมาได้สักพักก็เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับเดี๋ยวแวะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผมเพราะว่า เริ่มหิวข้าวแล้วครับตอนนี้ มีรอก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับผม สั่งแอร์ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กน้ำตกไปนะครับ หิวข้าวแล้วตอนนี้ ยังยังไปได้ไม่เท่าไหร่เลยครับยังไม่ได้ออกจาก ยังไม่ได้ออกจากไอ้นี่เลยนะ ต่างอำเภอเลยครับผม เส้นเล็กน้ำตกนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะก็อันนี้ธรรมดาก็ได้เยอะอยู่นะ ชามเท่าสามสิบแล้วนะ ชามใหญ่อยู่นะครับผม เดี๋ยวมาทานกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าอร่อยไหมนะแต่ว่าปริมาณนี้ได้เยอะมากนะ ได้เยอะมากนะครับผม ผมต้องปรุงก่อนนะ มาดูในสิ น่าอร่อยนะปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่เผ็ดนี้ต้องใส่น้ำตาล อ่าต้องใส่พริกเพิ่มนะฮะ โอเคครับผมขออนุญาตเดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวกันนะ ตอนนี้ถึงโลตัสแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ เมื่อกี้ขับรถ อ่ายูเทิร์นไปนะครับก็มองไม่เห็นนะโลตัสตรงนี้ก็ เป็นโลตัสที่ใหญ่อยู่นะครับผม ที่ผมจะบอกว่ามาห้างสรรพสินค้าคือคือมาโลตัสนะครับ ก็โลตัสที่ชัยนาทนะครับผมมา ย้ายค่ายนะครับอ่าซิมนะครับ ตอนนี้มาถึงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วนะครับเข้าไป ในโลตัสแล้วนะที่ใหญ่อยู่นะครับผม โลตัสชัยนาท ขับรถยูเทิร์นผ่านไปนะครับจากตาคีมานะฮะ ก็ ตอนนี้ถึงแล้วครับเดี๋ยวไป เข้าไปข้างในกันนะครับผม ร้อนนะครับร้อนมากเลยเพราะว่า ขับรถมา ประมาณสัก ประมาณสักสิบ สิบห้าโลยี่สิบประมาณนี้นะฮะ สิบห้ายี่สิบกิโล ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมเป็นทางดีทางตรงนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับผม เข้าไปในห้างกันดีกว่านะ เปลี่ยนซิมครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ ร้อนมากนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผม นี้กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะครับ ไป ไปเสียเวลานะครับผม เพราะว่า ผมจะไปเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนจาก เปลี่ยนซิมเปลี่ยนอันนี้นะครับเบอร์ไม่เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยน เปลี่ยนค่ายนะครับแต่ว่า ค่ายค่ายเดิมคือเขา ผมผมใช้มาประมาณ เจ็ดถึงแปดปีนะครับเขาก็เลย ไม่อยากให้ย้ายนะครับเสียเขาเสียเสียดายนะครับเสีย ไม่อยากเสียลูกค้านะครับก็เลย ให้เปลี่ยน เปลี่ยนโปรใหม่นะครับเปลี่ยนโปรใหม่จากปกติผมใช้เดือนละสามร้อยห้าสิบนะครับเกือบสี่ร้อยนะ ก็เขาให้เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เปลี่ยนโปรเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ให้ใช้ ใช้ค่ายเดิมนะครับผม ไม่อยากให้เปลี่ยนค่ายนะก็ ไป ถึงที่นู่นนะครับต่างจังหวัดก็ร้อนอยู่นะครับ ร้อนมากนะแดดแรงนะครับแดดอย่างแรงเลยเพิ่งมาถึงที่ห้องนะครับผม ก็สรุปไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า เขาจะเอ่อเขารักษาลูกค้าไว้นะไม่อยากให้เปลี่ยน ย้ายย้ายค่ายนะครับผม ไม่อยากให้ย้ายค่ายก็เลย ใช้เบอร์เดิมนะครับ ใช้ซิมเดิมนะครับผมค่ายเดิมนะ จากสามร้อยห้าสิบเดือนละสามร้อยห้าสิบก็เป็น เหลือเดือนละสามร้อยเออเดือนละเหลือเหลือเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าถูกลงนะครับก็จะ ประมาณได้ประมาณหกเดือนนะครับผม หกเดือนก็ ก็หมดโปรก็อาจจะ เปลี่ยนเปลี่ยนโปรใหม่หรือว่าจะเป็น โปรเดิมก็ต้องดูอีกทีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือ ใช้ของ วันดูคอไปก่อนนะครับ ตอนแรกจะไปย้ายนะจากวันดูคอเป็นทูมูฟนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้ย้ายแล้วเพราะว่า ถ้าย้ายก็ สำหรับลูกค้าท่านใหม่ของทูมูฟเขาก็จะให้ ให้เราทำให้เราแบบว่าเน็ต สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็สี่ร้อยนะครับผม นะครับ ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้าใหม่นะครับผมแต่ว่าของผมใช้ ค่ายเดิมเนี่ย เป็น อ่าราคาเป็นสี่เออเป็นหกนะครับเป็นเจ็ดหกเจ็ดปีนะครับ หกเจ็ดปีแปดปีนะครับบอกว่าอย่างนี้นะก็นานนะครับเก็บสิบปีแล้วนะครับผม ใช้มานานนะยังไม่ได้ย้ายค่ายเลยนะ ก็เขาเสียดายลูกค้านะครับผมก็เลย ให้สิทธิพิเศษหน่อยนะ เพราะปกติร้อยเน็ตเดือนละร้อยห้าสิบก็คือเป็นของ สำหรับลูกค้าที่ว่า ซื้อซิมใหม่นะครับเบอร์ใหม่นะครับถึงจะได้โปรนี้นะร้อยห้าสิบนะ แต่ว่าผมเป็นกรณีพิเศษหน่อยครับเพราะว่า ไม่อยากให้ย้ายค่ายนะครับผม เขาเสียดายนะเขาเสียดายรักษาลูกค้าไว้นะ ก็สรุปไม่ได้ย้ายนะครับผม สรุปก็ ไปเสียเวลาครับกลับมานะ เดี๋ยวเน็ตอันนี้ผมใช้อยู่สามร้อยห้าสิบนะครับ ก็ค่า ค่าบริการอีกก็ ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเกือบสามร้อยแปดสิบครับ ก็เกือบเกือบสี่ร้อยนะครับผมไม่กี่บาทนะ ก็เดี๋ยวน่าจะหมดพรุ่งนี้นะโปรนี้นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนเป็น เน็ต รายเดือนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถูกลงแล้วก็ได้ อันนี้อันเดิมนี่เป็นหนึ่งเมกนะครับผมหนึ่งเมกนะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะพรุ่งนี้นะ ว่าได้กี่เมกนะครับผม น่าจะเยอะกว่านี้แหละครับ น่าจะเยอะกว่าหนึ่งเมกแน่ๆครับ น่าจะเน็ตแรงกว่าแน่นอนครับแต่ว่า เอาเฉพาะเน็ตนะไม่เอาเติมเงินอะไรนะก็คือ ไม่ไม่ไม่โทรฟรีนะไม่เอาโทรฟรีนะเอาแต่เฉพาะเน็ตนะครับผม เดือนหนึ่ง ใช้เน็ตแรงๆนะเน็ตไม่เน็ตไม่ลด speed นะ ก็ตอนแรกกะว่าจะจะย้ายมา เมื่อจากอาทิตย์ที่แล้วแล้วครับหยุดงานไปหยุดงานวันนี้นะวันที่ วันที่ห้า พฤศจิกายนนะครับผมหกสี่นะฮะ ก็เลยมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูอีกทีนะครับว่า ร้อยห้าสิบเนี่ยหกเดือนเนี่ยคือผมเติมเติมเงินแล้วเขาก็หักไปเลยครับถึงเวลาเน็ตหมดเขาก็หักเงินไปเลยนะครับก็เติมเงินเข้า เครื่องร้อยห้าสิบบาทนะครับผม บริการนะครับก็คือแค่ร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเสียเพิ่มนะครับผม ก็ราคาถูกหน่อยครับก็เลยตัดสินใจว่า เอาเป็น ค่ายเดิมนะครับนะไม่เปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สัญญาณดีนะครับสมมุติว่าเราอยู่ใน อยู่ในจุดที่อับๆหรือว่าในเขาในป่าอะไรอย่างนี้นะซื้อเออ สัญญาณค่อนข้างดีนะ สัญญาณค่อนข้างดี นะ เน็ตถูกลงก็โอเคครับ ใช้รายเดือนนะครับเดือนละร้อยห้าสิบก็ ถูกมาถือว่าถูกมาเยอะเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาทำกับข้าวดีกว่าครับ ข้าวเช้า นะยังไม่ได้กินเลยนะครับออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะแวะกลางทางนะครับผม ก๋วยเตี๋ยว สามสิบบาทนะ ก็เดี๋ยวมาทำกับข้าวดีกว่าครับ เมนูง่ายๆนะครับทอดไข่นะครับผม ทอดไข่ดีกว่านะ อาหาร กินไข่ดีกว่านะครับผม เมนูง่ายๆนะ สามฟองนะครับผมอันนี้อีกฟองนะครับ อันนี้พอดีว่าซื้อมาครั้งที่แล้ว แตกคาถุงไปฟองหนึ่งนะครับอันนี้ แตกใส่ในถุงไปฟองหนึ่งครับผมก็เลยเอาใส่ใน ถ้วยไปนะ อันนี้ใส่ ใส่หอม หอมขาวนะครับแล้วก็หอมแดงนะครับแล้วก็ใส่พริกนะครับผม ส่วนผสมมีไม่มากนะครับ ใส่พริก พริกนี้เป็นคั่วเรียบร้อยแล้วนะพริกพริกแดงนะครับ พริกแห้งนะครับ กล้องอาจจะกล้องย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทิศดีกว่านะ เปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหน่อยนะครับผม กล้องย้อนแสงนะ เอออย่างนี้นี้น่าจะชัดเจนกว่านะ อันนี้น่าจะชัดเจนกว่านะครับผม ย้อนแสงนะเมื่อกี้ หยุดงานก็ เดือนหนึ่ง หยุดได้ประมาณห้าหกวันนะครับห้าหกวันเจ็ดวันนะแล้วแต่เรานะ จะหยุดนะครับผม แต่หยุดได้มากสุดนี่เจ็ดเจ็ดวันนะครับร้านแว่นท็อปเจริญนะ เดือนหนึ่งหยุดได้ไม่เกินเจ็ดวันนะครับผม แต่ว่าก็ห้าหกวันก็ถือว่าก็เยอะแล้วนะ เพราะว่ามีนักขัดเราต้องเก็บนักขัดไว้นะ ว่านักขัดนี่ เดือนหนึ่ง มีนักขัดสองสามวันนี่ก็คือ ถ้าเก็บไว้นี่วันหนึ่ง ตรงกับนักขัดคือถ้าเราไม่หยุดได้ ได้ค่าแรงสอง สองวันนะครับได้ค่าแรงสองแรงนะครับ วันหนึ่งนะครับเป็นตรงกับนักขัดนะ อย่างนี้ผมหยุดนี่เป็นวันธรรมดานะครับ แต่หยุดนี่ก็คือไม่ไม่โดนหักเงินนะครับ ก็คือเหมือนกับเหมือนกับเรา ทำงานปกตินะครับผม นี่ตำพริกตำหอมก่อนนะ เมนูง่ายๆนะครับวันนี้ ตอนเที่ยงตอน ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมง น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผม ตำแป๊บเดียวก็ ค่อนข้างละเอียดแล้วนะฮะ พริกหอม ครับผมเดี๋ยวก็ตามด้วยผงชูรส เดี๋ยวว่างๆออกไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะเพราะว่าแถวนี้ นครสวรรค์เนี่ยก็มีร้านของกินเยอะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรนะ อันนี้เป็น น้ำมันหอยนะ หาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยกินนะผม ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวร้านของกินนี้นะ รอวันหยุดนะครับผม ไปทำคลิปด้วยนะ ใส่พริกพริกเพิ่มความเผ็ดไปนะ พริกแห้งไม่รู้พริกอะไรนะอันนี้เผ็ดพอสมควรเลยครับพริกอันนี้ ถ้าใส่เยอะนะ เดี๋ยวว่างๆไป ไปร้าน ไปร้านขายต้นไม้นะครับขายพวก อะไรใบเอ่อ <coughs> ถุงนะครับผม ถุงดำนะครับแล้วก็ดินนะซื้อมา เปลี่ยนกระถางดอกต้นไม้นะผม นะเดี๋ยวรอวันหยุดนะ เพราะว่าต้นไม้นี่ โตขึ้นนะครับโตขึ้นเยอะแล้วครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนถุงดำแล้วครับ ต้องเปลี่ยนต้องใส่ดินเพิ่มนะครับ เพาะเองนะเพาะเองกับมือนะเป็นเมล็ดนะซื้อซื้อผลไม้มากินเองนะแล้วก็ เอาเมล็ดเพาะก็บางต้นก็อาจจะรอดบางต้นก็อาจจะ ไม่รอดนะครับบางต้นอาจจะ ตายไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าที่รอดก็มีนะครับตอนนี้ก็ พ้นพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับผมเพราะว่าต้นได้โตต้นโตมากแล้ว นะ บางต้นนี่อาจจะปลูกลงดินได้เลยนะ ต้นมะขามจะใช้เมล็ดเพาะนี่จะ ยากหน่อยนะครับขึ้นเวลา เราเอามาปลูกนะ ติดยากหน่อยนะผมแต่ว่าถ้าเราเอาเมล็ด หว่านลงดินเลยเนี่ยถ้าออกนี่คือ จะออกง่ายกว่านะครับผม ต้องเอาเมล็ดไป เขาเรียกว่า เอาใส่ในตลับ อะไรไว้นะครับแล้วก็เอาทิชชู่ เช็ดน้ำนะครับใส่นะไม่ให้โดนลมโดนอากาศนะครับผม เราให้เมล็ดเขางอกออกมานะเราถึงจะ เราถึงเอามาลง ลงกระถางนะ ลงกระถางดอกไม้นะต้นไม้นะ อันนี้ผสมเสร็จแล้วนะผม พร้อมที่จะ ทอดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับออกมาทอดเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่า รสชาตินี่ รับรองได้นะ อร่อยแน่นอนครับผม ทอดออกมา ทอดมาเสร็จแล้วนะครับสามฟองนะ ได้แค่นี้นะครับผม แล้วก็ ค่อนข้างจะ เละหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ใช่กระทะแบบทอดไข่ปกตินะเป็นกระทะไฟฟ้านะครับผม นะ ก็จะเละๆอย่างนี้หน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการนึ่งข้าวนะ วิธีการนึ่งข้าวนะครับผม เอาน้ำน้ำใส่ในหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่ไม่ใช่หุงข้าวนะครับแต่ว่าเป็น แบบนึ่งนะครับ ข้าวนะครับข้าวสวยนะครับผมแต่ว่าเราปกติเราจะนึ่งในไห ในอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ อันนี้นึ่งแบบนี้เลยนะ เอาน้ำใส่เสร็จแล้วก็เอา อ่าตัวนี้ใส่นะครับอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรที่นึ่งปลาครับผม นะ แล้วก็เอาข้าวใส่ครับ เอาข้าวสวยใส่ครับ นึ่งแบบนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่า อาจจะ มันจะแฉะๆนิดนึงนะเราต้องเอาน้ำออกเยอะๆนะครับตอนที่เรา เราแช่ข้าวไว้ใหม่ๆนะครับผมอันนี้ผม ผมเอามา นึ่งอีกทีนะเพราะว่าจริงๆมัน ข้าว สุกไปแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะ นี่เป็นวิธีการนึ่งข้าว อีกแบบนึงครับที่เวลา เราอยู่หอพักหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ เราอยู่หอพักนะครับผมเราก็ นึ่งข้าวแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอ ไอขึ้นนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ไอข้าวไอร้อนมันขึ้นนะครับผม สรุปวันนี้ภารกิจล้มเหลวครับนะ วันนี้กะว่าหยุดงานจะไป เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนซิมเปลี่ยนค่ายใหม่นะครับแต่ว่า ภารกิจล้มเหลวนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ หยุดงานหนึ่งวันนะครับ ก็ไม่ถือว่าล้มเหลว ทั้งหมดนะครับเพราะว่า ก็ถือว่า เนี่ยนะโทรศัพท์ มันไม่ค่อยเห็นนะครับ เอฟ ซี นะมันไม่ค่อยเห็นนะ มันแบบมัวมัวขาวๆไงไม่รู้นะ ก็ ไม่ได้ถือว่า อ่าล้มเหลวทั้งหมดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้รู้ว่า ใช้ค่ายเดิมแต่ว่า ราคาเน็ต ลดลงนะครับเขาให้สิทธิพิเศษนะครับผม นะ ก็นี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะมาทำคลิปอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับ